สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพาเด็กน้อยมาเที่ยวทะเลนะจ้า ลมแรงแรงนะค่ะเพิ่นย่างไปพุ่นกันเบิดแล้วเด้อจ้า นั่นแหละแม่บุญธรรมน้องแจนมาก็เลยพาเพิ่นมาเที่ยวเด้อจ้า แม่แมว พาแม่แมวมาเที่ยว มาเที่ยวทะเลอยู่นี่เด้อจ้าลมแรงแรง อืม ว่าจะแพบเอ่อว่าจะว่าหลังจากนี้ออกจากนี้เราจะแวะไปเอ่อสวนผักอยู่เด้อจ้ามื้อนี้บ่ได้ไปสวนผักอ่าแวะมาพี่ก่อนมาเที่ยวทะเลก่อนพาแม่แมวมาเที่ยวทะเลก่อนเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นจะกลับแล้วเด้อจ้าก็เลยอั่น พาเพิ่น มาเที่ยวทะเลก่อน พามากินข้าวกันเด้อจ้า นั่นแหละเก็บบรรยากาศสวยๆมาให้เบิ่งเดี๋ยวสิอัปเดตสวนผักให้เบิ่งเด้อจ้าได้อาทิตย์หนึ่งแล้วมันสิใหญ่ หลายปานใด เดี๋ยวเอ่อออกจากนี้แล้วออกจากเที่ยวแล้วก็จะไปแวะสวนผัก เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้เป็นทัวร์เด้อจ้า เปิดเปิด เปิดไอ้อัน อาดัมทัวร์ นายฝรั่งทัวร์ วันนี้ วันนี้วันหนึ่งนะคะ เอามาทำงานทัวร์พาทัวร์พาแม่ พาแม่แมวมาทัวร์นะคะมาเที่ยว วันหนึ่ง แล้วจ้าเด็กน้อยไปพุ่นแล้ว ไปทางใดกันแล้วล่ะ คือบ่เห็น ค้าแต่เฮ็ดอันอันวิดีโออยู่นี่แหละ <laughs> เขาย่างไปกันหมดแล้ว ลมแรงแต่บ่หนาวเด้อจ้า มันช่วงซัมเมอร์เนาะ แดดก็ออกเด้อจ้า เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศสวยๆให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปกินข้าวร้านนั้นเด้อจ้า ร้านนั้น เอ้าไปไสกันแล้ว ไป ทางพุ่นกันเด้ออุ๊ย ต้องระวังแฮเวลาเราย่าง
Full of fine shell.
ทางย่างก็ยากอยู่เดะ เหมือนผาแต้มบ่เนี่ย เหมือนอยู่ อั่น อุบลราชธานีเลย ตอนอยู่แม่น้ำโขง ไอ้ก้อนหินมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะเด้อจ้ะ ผาแต้ม เด้อจ้า พาเพิ่นกำลังหาหอยหาปูเด้อจ้า กำลังหาหอยหาปูกัน อืมร้านอาหารก็ต้องไปกินแล้วเนาะ หาปูหาหอย จ้า แม่แมวเพิ่น เบิ่ง เด้อจ้า พาเพิ่นมาเที่ยวเด้อจ้า มื้ออื่นเพิ่นก็กลับแล้ว ต้องไปส่งเพิ่นอยู่สนามบิน ทำคลิปแล้วนะนะแม่แมว จ้าเก็บสิคะเดี๋ยวเราเอาไปทำกินเราไม่ต้องไปร้านอาหารแล้ว เดี๋ยวเราทำกิน
นี่เลยนี่หอย
เออจริงด้วย
หอยเหมือนหอยขมประเทศไทยเลย
ใช่ไหม
เออตัวเล็ก
นี่เอา ถ้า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 น้องพี่แมวเขา subscribe แล้วก็สงสัยจะเห็นพี่แมวอยู่ตรงนี้แหละ
เออ
เออ
บอกเขาแล้วให้เขาทำสามคน นี่ไง
ค่ะเขาสับแล้วหนูเห็นแล้ว ด่วน นี่ เดี๋ยวเราแกงหอยขมกันนะคะวันนี้ ร้านอาหารเราไม่ต้องไปกินแล้วเนาะ
เราจะได้หนึ่งหม้อ
ค่ะ <laughs> ก็จะได้หนึ่งหม้อ นี่นะจ้าเบิ้งบรรยากาศ
อ๋อไม่ใช่
นี่เดี๋ยวเรามากินร้านอาหารอันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเดินก่อน เดี๋ยวเขาสิย่างก่อนนะจ้า อุ้ยอันตอนนั้นมันยังบ่มีได้อันเนี้ย บ้านอันคาราวานเนี่ย ทะเล จ้า แล้วน้องแจ๊ส
เดี๋ยวแม่ยกให้
ตื่นเต้นดูหอยกัน
นี่
ชีวิต นั่นแหละ
สาหร่ายทะเล
สาหร่ายทะเล
ดีจังเลย
เยอะมากเลยอยู่เนี่ย ดูนะจ้าสาหร่ายเต็ม
เขามีเขามีดอกด้วยมีรูปหัวใจด้วย
ค่ะ
เด็กๆเขาชอบเรียกมันก็จะแบบ มันดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเนาะ
ค่ะ
เนี่ย มีรูปหัวใจ
ใช่ สวยนะถ้าดูดูด้วยไอ้นั่นอะ มันเยอะอย่างเงี้ย เราจะเดินข้ามไปนู่นเหรอ
เดินไปไกลกว่านี้นิดนึงก็ได้
ไปไป ให้กับข้าวหนูลงอีกเนาะ <laughs> ไปจ้า เบิ่งหอยนะจ้าโอ้ยอยากทุบด้วยเนาะอยากมีอันทุบ ว่าข้างในมันเป็นจังใด หอยเต็มอยู่นะจ้าเบิ่ง พามาเบิ่งหอยมาเก็บหอย โอ้ยมันบ่มีหม้องเก็บเนาะว่าน้ำสิลงขนาดนี้ โอ้ย เพราะว่ามาอันสุดท้ายก็มาแต่ช่วงยามหนาว ต้องมีอันแกะเด้อจ้า พามาเบิ่งนะ เที่ยวนะจ้า น้ำมันลงน้ำมันกำลังขึ้นนะจ้า น้ำกำลังสิขึ้นมาเด้อจ้า วันนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกเลยวันนี้บ่ได้เฮ็ดสวนผัก สิแวะเข้าไปเบิ่งเด้อจ้าสวนผัก สวย สวยไหมจี มามามาแคะหอยให้แม่หน่อยเนี่ยหอย จี just stone come on check out จี Yeah อุ้ยนี่เด้เป็นจังซี่พี่แมว แมวหนูเอาเปิดได้แล้วมาดูสิ เป็นจังซี่นะจ๊ะเหรอ นี่ไง ใช่ อ๋อ
สีแดงออกมา
อ๋อ อ๋อ เห็นแล้ว เยี่ยมเยี่ยมมาหาหอยกันนะจ้า
ไปกลับมา
หาหอย
อันนี้จ้า
เบิ่งหอยจ้ะ อุ้ย
เอาเอาไอ้นั่นนะเจี๊ยบ
เออ
ก้อนหินนะแสะๆมา
นะเห็นแล้วนะนะเปิดอันอยู่ตรงนั้นอะ
นี่ไง
คือหอยแครงกับบอกหอยแครงด้วยจ้าเบิ่งหาหอย
ต่อไป ใช่
นี่ล่ะระวังมัน
อ๋อ
เปียกนะลูก
อ๋อ is he not here anymore then?
โอ้ย เบิ่งผมเด้อจ้าพุ่นน่ะลมแรงขนาดใดสังเกตดูผมเอาเด้อจ้าพุ่นน่ะ
Gone, is he?
ป้า <laughs> ผมก็บ่ได้มัดมา ว่าอันมันสิงามมื้อหนึ่งโอ้ย งามไปเบิดพุ่นน่ะลมมาเจอลมคักขนาดเออบัดนี้สิบ่ได้ค้นหาความงามแล้วติมันปลิวไปเบิดแล้วเนี่ยพุ่นน่ะผม <laughs> โอ้ย เป็นตาเงิดเนาะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งเด้อหอยหอยก็หลายเด้อจ้าแต่หอยมันเป็น baby อยู่มันเป็นเด็กน้อยอยู่ หอยอันเนี้ย ต้องอันไม่แจ๊ดเราต้องมาอีกกี่เดือนเนี่ย หอยมันถึงจะโตหอยอันเนี้ย เนี่ยมันยังเป็น baby อยู่เนี่ย
หลายเดือนอยู่หรอก
ใช่ไหม เราก็มาจอบๆเนาะแจ๊สนั่นแหละ โอเคอ่าเบิ่งเออผม